恭喜ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ รักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบาย รักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财。สวัสดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวทำเนียบนะคะ EP นี้นะคะก็ต้องเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Happy Chinese New Year ค่ะ หลายคนนะคะมีเชื้อสายจีนนะคะ แต่ว่าตัวดิฉันเองนะคะ ไม่มีแม้แต่กระทั่งเชื้อสายจีน แต่ว่าเวลาไปโรงเรียนเนี่ยรู้สึกว่าตอนเด็กๆนะ เห็นเพื่อนขอลาหยุดวันตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นคนจีนขึ้นมา เพราะว่าอยากจะหยุดโรงเรียนในวันนั้นนะคะ แต่ว่าเราก็ได้สอบถามเพื่อนมาค่ะว่าธรรมเนียมเขาเป็นยังไงก็คือไหว้ สิ่งของให้กับบรรพบุรุษของครอบครัวนั้นๆนะคะ วันนี้เราก็เลยมาจำลองว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะนำไก่นำเป็ดไปต้มนะคะ เพื่อถวายให้กับบรรพบุรุษของครอบครัวนั้นๆ วันนี้เราก็เลยจำลองนะคะตื่นมาต้มไก่แต่เช้านะคะ แบบนี้นะคะ หลายคนก็คงงงว่า แล้วพอไก่ต้มเสร็จเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีกบ้างนะคะ วันนี้นะคะทีเด็ดเลยนะคะก็จะสอนทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ซึ่งเป็นน้ำจิ้มที่โอ้คนไทยชอบมาก แล้วก็เข้าได้กับเกือบอาหารทุกประเภทกันเลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นของทอดของนึ่ง หรือว่าจะเป็นผัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีสามารถที่จะทำไว้1สูตร แล้วก็แช่ในตู้เย็นไว้ได้เลยเก็บได้ประมาณ 5-7 วันนะคะ สูตรนี้นะคะรับรองถ้าเกิดว่าใครได้ชิมนะคะ อย่าลืมบอกด้วยนะคะ มาจากครัวทำเนียบค่ะ ก็จะมีนะคะ คือทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผักหรือว่าเครื่องปรุงเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ในเครื่องปั่นความเร็วสูงนะคะ โอ๊ย รำคาญนี่คุณผู้ชม เอาละค่ะ สะดวกขึ้นมาแล้วนิดนึงนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามีกระเทียมนะคะ เราจะช่วย หั่นน้องให้เล็กลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องปั่นจะได้ไม่ทำงานหนักเกินไปนะคะ แบบนี้เลย นะ ส่วนอัตราส่วนเนี่ยเราจะไม่มีไว้ใต้คลิปนะ เพราะว่าอะไร สูตรฟรีอร่อยจริง ก็ต้องดูให้จบคลิป จดเอาเองนี่ยะ ไม่บอกให้หรอก แหมหลายคนโอ๊ยทำไมไม่ใส่ไว้ใต้คลิปราคาเชฟ FARMINGO โอ้โหของฟรีนะคะคุณน้องโปรดดูจบคลิปดูจบแล้วกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าดูของเขาฟรีนะ อ่ะต่อไปหั่นนะคะพริกนะคะพริกเขียวนะ หรือว่าฝรั่งเขาก็จะไม่เรียกพริกเขียวหรอกค่ะเขาจะเรียกว่า jalapeno นะคะ jalapeno ค่ะ ทั้งๆที่มันเป็นตัว J นะแต่ทำไมต้องแบบ ออกเสียงเป็นตัว H อ่ะใครรู้ช่วยบอกทีนะคะ สูตรนี้เราใส่ไม่เผ็ดมากนะคะเราใส่พริกขี้หนู2เม็ดค่ะคุณผู้ชม ทุกอย่างนะคะพวกผักต่างๆเนี่ยเราก็จะ หั่นให้มันเล็กเพื่อที่ว่าให้เครื่องปั่นเราทำงานง่ายยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้เราใส่ข่าด้วยค่ะ นิดนึงนะ แล้วก็เพิ่มความเขียวนะคะก็คือใบผักชีค่ะถ้าเมืองไทยมีนะใส่รากผักชีได้แต่ว่าอยู่เมืองนอกหาไม่ได้ใส่แม่งทั้งต้นเลยค่ะ นะโอเคนะทุกอย่างหั่นให้เล็กลงนะคะ หั่นให้เล็กลงแล้วก็เอาละค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นน้ำจิ้มซีฟู้ดกันค่ะ อ่ะ เครื่องปั่นมาแล้วค่ะคุณผู้ชม นี่ เตรียมซะให้พร้อมเดี๋ยวจะพูดทีเดียวนะแล้วจดนะคะ โอเคไหมไม่ลำใหญ่นะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กระเทียม60กรัม พริกชี้ฟ้าเขียวหรือว่าเชลาปิโน่1เม็ด พริกขี้หนู2เม็ดสีแดง
สวัส
ผักชีประมาณครึ่งกำมือนะจ๊ะ
ให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พัก
ต่อไปที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือ
ไม่ต้องวุ่นวาย สวัสดี
ข่านะคะ
ที่ดีมา
นี่ใส่ลงไปนะคะ 1 แว่นค่ะ
ถ้าแบบถูกใจก็เรานั้นเฮง
หลังจากนั้นค่ะใส่น้ำปลานะคะ 95 กรัมค่ะ
สวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามา
น้ำมะนาวคั้นแล้วสดๆนะคะ 100 กรัมค่ะ
ไม่ว่าใครไม่มีปัญหา
น้ำส้มสายชูนะคะจะหมักจะกลั่นจะดองจะนิ่งจะเยี่ยวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ถ้าเกิดเข้ามา รับรองว่าเฮง ต้นปี
20 กรัมนะคะใส่ลงไป
ลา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 เฮงเฮงท้าย
ตัด รสชาติด้วยความหวานค่ะน้ำตาลทรายขาวนะคะ
เฮงทั้ง
65 กรัมค่ะ
ลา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 เฮง
และที่ขาดไม่ได้นะคะเกลือสัก1หยิบมือค่ะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆ
พร้อมนะคะ เสร็จแล้วเขียวนวลเนียนนะคะ ไม่ต้องชิมเลยเพราะว่าอร่อยแน่ เห็นไหมสีสวย เสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเดี๋ยวเราพักไว้ก่อน ค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เมื่อกี้ปั่นให้ดูแล้ว ใครจดไม่ทัน ย้อนไปดูต้นคลิปจ้ะนะจ๊ะอ่ะอีกอันนึงเราจะทำเป็นนะคะ ไก่คั่วพริกเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งนะคะ ไก่เป็นออกเป็น2 part ด้วยกันก็คือส่วนอกนะคะ แล้วก็ส่วนสะโพกนะคะ ส่วนไหนมีความแห้งมากกว่ากันก็คือส่วนอกนะคะ ส่วนที่ความแน่นนะคะ ความจุยซี่นะคะ ก็คือ ส่วนสะโพกไก่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนอกนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลย เราก็จะมาหั่นนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆๆเหมือนข้าวมันไก่อย่างเงี้ยนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ส่วนตรงสะโพกเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดก่อนนะคะ ไปทอดเพื่อที่ให้มันแห้งขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วมันก็จะได้ไม่แห้งเกินไปเสร็จแล้วเราก็มาคั่วกับพริกเกลือกันนั่นเองค่ะ ส่วนผสมของการคั่วพริกเกลือนะคะ เราใช้ 3 อย่างนะคะ นั่นก็คือกระเทียมค่ะ พริกขี้หนูค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ ฮาลาปิโน่นะคะ ใครจะพริกขี้หนูเขียวพริกขี้หนูแดงอะไรก็ว่าไป ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็สามารถปั่นพริกกับกระเทียมได้เลยนะ แต่ว่าสมมุติว่าแบบทำนิดหน่อยนะ ขี้เกียจล้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะสอนการสับแบบง่ายอย่างนี้เราจะบุบก่อนนะคะ บุบก่อนแล้วเราก็สับดูนะ เราจะบุบเลยค่ะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ทุบลงไปเลยค่ะ คิดซะว่าเป็นหัวแฟนเก่านะคะ ทุบลงไปค่ะอย่างนี้ค่ะ ทิ้งกูใช่ไหม ทิ้งกูใช่ไหม กูจะทิ้งมึงก่อนก็ไม่ได้ นี่แบบนี้นะคะ ใครตัวเล็กก็ออกแรงหน่อยนะ แต่น้ำหนักฉันก็เกือบ100อ่ะ ออกแรงนิดนึงก็คือกระเทียมก็คือแหลกแล้วนะ แล้วเราก็นี่เลยค่ะ นะคะ
สับเลยค่ะสับซอยๆไปค่ะแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ คือเราไม่ต้องตั้งใจให้มันแบบละเอียดมากมายขนาดนั้นเราก็จะแบบมีความแบบว่าหยาบ
นี่เห็นไหมแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีเลย แต่เราเป็นคนชอบกินกระเทียมแบบกรอบๆข้างบน เพิ่มความเหม็นในปากเพิ่มขึ้น พริกนะคะ ตามชอบเลย พริกขี้หนูเนาะ
ขออนุญาตแค่ซอยๆเหมือนเวลาเราจะทำน้ำปลาพริกนะเพราะว่าเดี๋ยวพอมันลงไปเนี่ยมันก็จะขาดในตัวของมันเองหรือใคร
นี่ท่าทางนี่จะเผ็ดเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย9 เม็ดเนี่ย พริกที่นี่นะคะ ก็จะมีของเมืองไทยเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว เราจะใช้พริกเวียดนาม โอ้โหเวียดนามเขาเลิศนะ เขาส่งของอะไรมาแบบว่า ยิ่งใหญ่คือแบบคนไทยไม่อดตายเลยอะปลาลงปลาร้าปลาสลิดมีหมด แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เหมือนปลาสลิดบ้านเราอะนะ หรือหลายๆอย่างของเขาก็คือแทนกันได้แหละ แต่ว่า I miss my home I miss Thailand you know อ่ะ เช็ดเขียงสักหน่อย ต่อไปเป็นเฮลาพิโน่นะคะ เฮลาพิโน่เราก็จะหั่นซอยๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ เราเช็ดเขียงก่อนเนาะ แล้วเราก็ค่อยไปเช็ดพื้นนะ ไม่ใช่ไปเช็ดพื้นแล้วก็มาเช็ดเขียง เฮลาปิโน่ก็ เดี๋ยวเราหั่นครึ่งนะคะส่วนตรงจุกเราไม่เอานะ หั่นครึ่งแบบนี้ อ่ะ อย่างนี้นะคะส่วนตัวเนี่ยบางคนหั่นแบบนี้บ้านใครมีดไม่คมใช่ไหมคว่ำอย่างเงี้ย พอมีดไม่คมปุ๊บหั่นยากนะคะสิ่งที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นนะคะ หันข้างหลังขึ้นมาแบบนี้ นะ แล้วก็หั่นแบบนี้ มันก็จะหั่นมากยิ่งขึ้นแล้วก็กดน้ำหนักลงไปนิดหน่อยเนาะ ถ้าบ้านใครมีดไม่คมนะถ้ามีดคมก็แบบ ข้างปกติก็ได้แต่ว่านี่ก็แบบไม่รู้สิบางทีเราชอบเราชินไงเราชินแบบนี้ สะดวกแบบนี้นะคะนะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับผักสำหรับคั่วพริกเกลือนะคะเราจะไปแยกชิ้นส่วนไก่กันค่ะไปค่ะ เราจะแยกในส่วนของสะโพกออกมาก่อนนะคะ สะโพกมันก็คือตรงนี้1 2ปุ๊บนะ ต้องระวังนะคะขอเทน้ำทิ้งก่อน คือไก่เวลามันต้มสุกแล้วเนี่ย มันจะบีได้เลยนี่อ่ะอย่างนี้ใช่ไหมพอเสร็จใช่ไหมคะใช้นิ้วมือเนี่ยค่ะนี่บีออกมาเลยนี่จะเจอ นี่อย่างนี้ง่ายไหม มันต้มสุกแล้วง่ายนิดเดียวบีออกมา นี่ไง ง่ายนิดเดียวนี่เห็นปะ ได้แล้ว อ่ะ ทีนี้เหมือนกัน ไอ้ตรงปีกเราก็บีได้เลยบีมันออกมา บีมันออกมา นี่ แต่ส่วนปีกก็เอาไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วกันเพราะมันเล็กนะ เขาเรียกเนี่ยปีกบนเนี่ยมา แยกไปค่ะ ทีนี้ต้องส่วนอกนะคะตรงอกไก่เนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราผ่าเนี่ยเราก็จะผ่าไม่ให้โดนกระดูกตรงกลางนะคะแล้วก็พยายามนะคะสไลด์มีดไปตามซี่โครงมันให้ได้มากที่สุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มไปพร้อมๆกันเห็นไหมตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นนะ เราจะเริ่มฝั่งซ้ายก่อนนะเห็นป่ะเห็นเส้นตรงนี้ใช่ไหมเราก็ขยับมานิดนึงจากตรงกลาง ถ้ารู้สึกว่ามันเจอกระดูกใช่ไหมเหยียบมาอีกนิดนึงนะคะเมื่อกี้เจอกระดูกครั้งแรกนะคะอย่าไปดันทุลังนะเหยียบมาทางซ้ายอีกนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆนี่ค่ะ อย่างนี้เห็นไหม สไลด์มีดเฉยๆนะ เฉยๆนะคะแล้วก็ใช้มือซ้ายเนี่ยนะคะค่อยๆดึงน้องออกตามกระดูกของมันตามซี่โครงนะ ทาดาเสร็จแล้วคุณผู้ชมเห็นไหม ง่ายนิดเดียวนะคะทาดา แบบนี้เห็นไหม แยกชิ้นส่วนออกมาได้แล้ว แบบนี้เลยนะคะโอเคเราจะใช้มีดอิโต้นะคะ สับไก่แล้วค่ะ ไม่ต้องทุบนะ กินเองกินเนื้อแน่นๆเน้นๆ
โอ้โหมันรสมากคุณผู้ชมคะ มันรสแบบรสอะ เห็นไหมหนังก็ยังอยู่ดีกินดีเห็นไหมสวยงาม
อ่ะสอนหั่นไก่ไปแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ได้ไปแล้ว ส่วนอกพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราแรปไว้ ส่วนสะโพกเนี่ยเราก็จะสับนะคะ เราก็จะสับชิ้นที่สะดวกที่ต้องการเลย นะ เกิดว่าครั้งแรกไม่ลงใช่ไหมก็ใช้ส้นมือเนี่ยไม่ใช่ส้นมือ <laughs> สันมือส้นไปใช้อย่างอื่น <laughs> สันมือนะไม่ใช่ส้นมือนะ อย่างนี้ อุ้ยหรืออย่างนี้นะใครหุงข้าวมันเป็นนะ หุงข้าวมันรอเลย แต่ถ้าทำไม่เป็น รอก่อน มีแน่ครัวทำเนียบมาแน่ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะคลุกแป้งนะคะ ที่เป็นแป้ง ทอดกรอบนะคะยี่ห้อทิปปี้นะคะ ปวดหัวก็กินได้นะทิปปี้นะอันนี้แผงสีแดงไม่ใช่แผงสีเขียว <laughs> อ่ะใช้ไปเลย เดิมค่ะเอาไก่มาคลุก ตวงแป้งนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นอ่ะดู ลงไปต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไฟแรงไปเลยนะไม่ต้องห่วงนะ นี่เห็นไหม สีมันเริ่มน้ำตาลขึ้นแล้วนะคะ มีความบราวน์นะคะบราวน์ไฟแรงไปเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว ตั้งกระทะอีกใบหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกระทะอะไรก็ได้อันนี้ใช้เทฟลอนนะเพราะนั้นเทฟลอนเนี่ยต้องใช้กับพายไม้ค่ะ เปิดไฟนะคะค่อนข้างแรงไปเลยนะคะ ใส่เยอะนิดนึงนะเพราะเหมือนเราจะเจียวกระเทียมนะคะเครื่องปรุงวันนี้นะคะที่เราจะใช้นะคะเราก็จะมี แถบตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะจะมีนี่ค่ะมีเกลือนะคะพริกไทยรสดีน้ำตาลทรายนะคะและที่ขาดไม่ได้นะคะดิฉันจะใช้ซีอิ๊วนะคะที่เป็นซอยซอสนะของจีนนี่แหละยี่ห้อPearl River Bridge นะคะเนื่องจากว่าเป็นซีอิ๊วจีนที่กลิ่นค่อนข้างไม่แรงนะคะให้ในเรื่องของสีเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าบ้านใครไม่มีก็ใช้แม็กกี้หรือภูเขาทองก็ได้ถ้าติดรสชาติของคนไทยๆนะคะอ่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนนะคะ อ่ะเริ่มแล้วเริ่มร้อนแล้วนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปนะคะ ไอ้พริกเขียวรอก่อนนะเพราะว่าพริกเขียวเนี่ยมันสุกเร็วเดี๋ยวเราจะเอาแค่คั่วสีตอนสุดท้ายแค่นั้นเองนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นเร็วมากต้องคนนะคะ ก่อนคนก็นึกเสมอว่าน้ำตาลพร้อมเกลือพร้อมรสดีพร้อมพริกไทยพร้อมใครไม่อยากใส่รสดีก็ใส่แค่เกลือกับพริกไทยได้ไม่ว่า แต่ดิฉันความนัวค่ะ ของทอดอะไรต่างๆต้องมาพร้อมความนัวนะคะ เห็นไหม เราจะคั่วจนนะคะตรงนะคะขอบของกระเทียมนะคะมีความสีน้ำตาล <coughs> มีความสีน้ำตาลแล้วนะคะดูดีๆนะคะ เล็กๆนะคะเราก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะใส่ไก่ หล่นไปในนี้หนึ่งอัน แล้วก็ใส่เจลาปิโน่ลงไปเลย นะคะ ใส่เกลือประมาณนี้ รสดีพอๆกันค่ะประมาณนี้ค่ะ น้ำตาลทรายพอๆกัน นะ พริกไทยก็ครึ่งหนึ่งของเมื่อกี้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ค่ะซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่นิดนึงนะคะนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็คั่วค่ะคั่วคุณผู้ชม <coughs> ตรงนี้นะบ้านใครนะบีบแอล มีกระทะใหญ่ๆนะ ไฟแรงๆนะ ข้างบ้านจะมาเคาะประตูเลยบอกโอ๊ยขอกินบ้าง นี่เห็นไหม ต้องระวังกระเทียมใกล้ๆจะไหม้แล้วถ้าเมื่อกี้ เราเคี่ยวให้กระเทียมมันดำไปกว่านี้เนี่ยมันก็จะดำ เสร็จแล้วปิดไฟ เสร็จแล้วนะคะโอ้โห อลังการงานมากอันนี้ไก่คั่วพริกเกลือนะคะใช้ส่วนสะโพกนะคะส่วนอกไก่ไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นะคะเอามาหั่นเฉยๆนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะ สูตรนี้นะคะทำเก็บไว้ในตู้เย็นอยู่ได้ประมาณ 5-7 วันรับรองอร่อยชัวร์นะคะเอาละค่ะ วันนี้นะคะก็ขออวยพรให้วันปีใหม่จีนนะคะทุกท่านนะคะมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดสมปรารถนาก่อนจากกันในวันนี้นะคะศัพท์กระเทยง่ายๆอีกคำหนึ่งค่ะขอนำเสนอคำว่าบุยนะคะ บุยค่ะคำว่าบุยนะคะเราจะใช้ในกรณีที่เราจะ แทนคำว่า bye bye อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราคิดว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่โอเคมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นวันนี้เราเห็นนะคะว่ามีใครคนนึงนะคะแต่งตัวแบบไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลยจริงๆนะคะเราก็หันไปเมาส์กับเพื่อนบอกว่ามึงอีนั่นแต่งตัวบุยมากอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ต้องขอจากลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะก็สำหรับวันนี้แค่นี้รู้เรื่อง ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครก็เลยให้เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง 恭喜呀恭喜发大财，恭喜呀恭喜发大财。สวัสดีให้มีความรักถ้าเหนื่อยก็พักไม่ต้องวุ่นวายสวัสดีอีกทีดีไหมก็แบบถูกใจก็เรานั้นเฮงสวัสดีให้มีตังเยอะถ้าหากอยากเจอก็เชิญเข้ามาไม่ว่าใครไม่มีปัญหาถ้าเกิดเขา